สวัสดีครับ พบกับบิวฮอตนักล่าน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรทำ จะมา บอกสอนวิธีการ ขับรถแมคโครนะครับ ก็รถจอดว่างอยู่ครึ่งวันแล้ว10 ล้อ 10 ล้ออะไรเสียก็ไม่รู้ ก็ ตัวนี้เป็นโคมัสสุ PC 160 นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา บอกสอนวิธีการขับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันในรถ โอเคครับ เดี๋ยว ก็รถทำอยู่ไซต์งาน JW นะครับ โอ้ย ร้อน เปิดแอร์ก่อน ก็นี่ครับ ขั้นแรกเป็นสตาร์ท มองเห็นไหม ก็ ตัวนี้เป็น safety ครับ มันก็จะหมดแล้ว ตัวนี้เป็น safety ครับ ถ้าเอาลงอย่างเงี้ย control ทำงานไม่ได้ครับ control ทำงานไม่ได้ ก็ เอา safety ขึ้นครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวคันเร่ง เวลาทำงานไม่ต้องเร่งเยอะครับ ตักทราย เร่งประมาณนี้พอ แต่นี้ผม บอกวิธีการก็เร่งประมาณนี้พอ ครับตัวนี้ครับ บูมกับบุ้งกี ตัวนี้เป็นบูม ตัวนี้เป็นบูมนะครับ หน้าหลังบูม ซ้ายขวาบุ้งกี ตัวนี้เป็น arm กับสวิง นี่ครับ ดันไปหน้า arm ออก arm เข้า สวิง ตัวนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับ เดินหน้าถอยหลัง ครับเอา safety ขึ้น นะครับ นี่ถ้า ยกขึ้นอย่างนี้ก็ บูมขึ้น ถ้ากดก็บูมลง ถ้างับอย่างนี้ งับมาอย่างนี้ ปุ้งกีเข้า ถ้าหงายออก ปุ้งกีออก ข้างนี้น่าจะเข้าใจกันแล้ว ส่วนข้างนี้ arm กับสวิง ดัน arm ออก ดันไปข้างหน้า arm ออก ถ้าเข้าตัว arm เข้า ตัวนี้ซ้ายขวาสวิงหมุนรถ โอเคครับ ผมก็ ตัวนี้ก็เป็นเดินหน้าถอยหลัง นี่ถอย นี่เดินหน้า โอเคครับ ก็มาบอกกันคร่าวๆนะครับ ใครที่ไม่รู้ก็ นำไปใช้ได้ครับ ส่วนใครที่รู้ก็ กดผ่านได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ